สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ นะครับผม ช่องนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยนะครับ แบบคนชอบการ์ตูนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ คุยกันถึงเรื่องราวของทาจิบานะ ฮินาตะนะครับผม นางเอกของเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นี่เองนะ ว่าทำไมนะครับ เธอถึงเป็นหญิงสาวนะครับ ที่หัวใจสุดยิ่งใหญ่นะครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทาจิบานะเนี่ยครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมเนี่ยรู้สึกชื่นชอบนะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ ใน การ์ตูนเรื่องนี้นะครับผม เพราะว่า นอกจากนะครับ ที่ตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สดใสนะครับ เธอก็ยังมีหัวใจที่ กล้าหาญมากด้วยนะครับผม ทุกฉากที่เธอออกมาเนี่ยก็จะรู้สึกสดใสนะครับ ร่าเริงนะครับ รู้สึกสบายใจนะครับที่ได้อ่านนะครับผม แล้วก็นะครับคำเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีการสปอยนะครับ ตั้งแต่ภาคบารุฮาระขึ้นไปนะครับผม สำหรับ ใครนะครับที่อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าพร้อมนะครับ ก็เชิญชมคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะครับ ทาจิบานะ ฮินาตะนะครับ ก็คือ เป็นผู้หญิงนะครับ ที่มีรอยยิ้มสดใสนะครับ แล้วก็ดูภายนอกนะครับ ท่าทางบอบบางนะครับ ตัวเล็กเป็นคนที่ร่าเริงนะครับ แล้วก็มีจิตใจที่ดีนะครับ เธอเนี่ยดูเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะครับ ดูไม่ใช่คนที่จะโกรธใครง่ายๆนะครับผม แล้วก็ไม่วีนไม่เหวี่ยงนะครับผม แล้วเธอเนี่ยก็เป็นนะครับ เป็นถึงดาวโรงเรียนเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับ ว่าทาจิบานะ ฮินาตะคนนี้นะครับ จะไปชอบคนที่เป็นนักเรียนนักเลงนะครับ แล้วก็มีความฝันบ้าๆบอๆนะครับ อย่างทาเคมิจิ ได้นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับ ไม่เข้าใจนะครับผม แล้วทาจิบานะเนี่ยครับ เขาก็มีน้องชายนะครับ ชื่อนาโอโตะนั่นเองนะครับผม ซึ่งนาโอโตะเนี่ยต่อมาก็กลายมาเป็นตำรวจนะครับ แล้วก็มาช่วยทาเคมิจินะครับ ในการ ย้อนเวลานะครับ ในการที่จะมาช่วยพี่สาวเขานะครับ ไม่ให้ตายนะครับ แล้วทาจิบานะเนี่ยครับ เขาก็มีความสามารถพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ซึ่งเป็นความสามารถที่ผมเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผม นั่นก็คือเธอนะครับมีความสามารถในการเป็นนักสืบนั่นเองนะครับผม ถ้าท่านนะครับอ่านต่อไปนะครับ เราก็จะได้เห็นนะครับ ความสามารถในการเป็นนักสืบของเธอนะครับ ซึ่งก็ไม่แพ้โคนันเลยนะครับผม แต่ว่าเห็นเธอบอบบางอย่างนั้นนะครับ แต่ ข้างในจิตใจเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้าหาญมากเลยนะครับ ดูอย่างตอนที่ตัวเธอเนี่ยเข้าไปตบไมกี้นะครับผม เพราะว่าตัวเธอเนี่ยคิดว่าไมกี้เนี่ยเป็นคนที่มา รังแกทาเคมิจินะครับ เพราะว่าตัวทาจิบานะเนี่ยเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยทาเคมิจิเนี่ยมีบาดแผลบ่อยครั้งนะครับผม ในฉากเนี่ยครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าคือถ้าไปอ่านในการ์ตูนนะครับในมังงะเนี่ยครับเราจะอาจารย์เนี่ยเขาจะวาดว่าตัวทาจิบานะเนี่ยกลัวมากเลยนะครับ แต่ว่าเขาอะต้องมานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย ต้องการที่จะมาช่วยทาเคมิจิออกจากคนนะครับที่จะมาทำร้ายเขานะครับ วงเล็บนะครับ ถึงแม้ตัวเธอจะเข้าใจผิดก็ตามนะครับผม แล้วทาจิบานะนะครับ หรือว่าฮินาตะนะครับ เธอเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกได้ว่านะครับ เข้าใจทาเคมิจิมากๆเลยนะครับผม ลองคิดดูนะครับ จะมีสักกี่คนนะครับ ที่จะยืนอยู่เคียงข้างนะครับ กับความฝันบ้าๆของทาเคมิจินะครับ ที่อยากจะเป็นนักเลงที่เก่งที่สุดนะครับผม แล้วตัวเธอเนี่ยครับ ก็เรียกได้ว่าไม่เคย เบรกนะครับ แล้วก็ไม่เคยพูดตัดกำลังใจของทาเคมิจิเลยนะครับ เธอเนี่ยครับมีแต่ที่จะให้กำลังใจทาเคมิจินะครับ คอยยืนอยู่ข้างๆ ยืนอยู่ตรงนี้เสมอนะครับ เป็นที่ที่สบายใจนะครับ ที่ให้ทาเคมิจิเนี่ยกลับมาหาเธอนะครับ ได้มาพูดคุยกับเธอนะครับ เพื่อได้รับกำลังใจแรงบันดาลใจนะครับผม ก็เรียกได้ว่าตัวเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากเลยนะครับ แล้วทาจิบานะเนี่ยครับ ก็คือเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างนะครับ มีความเป็นผู้ใหญ่ สูงนะครับผม จากตอนแรกที่ออกมาเนี่ยที่เข้าไปตบไมกี้เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าบทของทาจิบานะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่นำพานะครับ ความวุ่นวายมาสู่ตัวทาเคมิจินะครับ แต่พออ่านไปนะครับ บทของเธอนั้นน่ะไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ เธอกลับเป็นคนที่ส่งเสริมนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้อย่างดีเลยนะครับ อย่างตอนนึงนะครับ ที่ผมชอบมากก็คือตอนที่ทาเคมิจินะครับ บอกเลิกทาจิบานะนะครับ เพราะว่าพ่อของทาจิบานะเนี่ยมาบอกให้ ทาเคมิจิเนี่ยเป็นคนเลิกกับทาจิบานะนะครับ แต่ว่า พอถึงตอนที่มาเจอกันอีกทีเนี่ย ผมคิดว่าทาจิบานะน่าจะโกรธนะครับ แต่กลายเป็นว่าตัวเธอเนี่ยกลับ ไม่โกรธเลยนะครับ แล้วตัวเธอก็ดีใจด้วยนะครับผมที่ทาเคมิจิเนี่ยแสดงความรู้สึก ที่แท้จริงออกมานะครับ ก็คือเรื่องราวในตอนนี้ครับ จบลงแบบ ไม่มีดราม่าอะไรเลยนะครับ แล้วนอกจากนะครับที่ตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่อยู่ด้วยและสบายใจนะครับ เธอเนี่ยยังเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราอ่านนะครับในโลกอนาคตของเธอเนี่ยครับ แม้เธอจะโดนทาเคมิจิทิ้งนะครับ แต่เธอก็ยังเฝ้ารอนะครับ ทาเคมิจิอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ ตัวเธอเนี่ยก็จะเลือกทาเคมิจิตลอดไปนะครับผม ทั้งๆที่เธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าทำไมนะครับทาเคมิจิถึงทิ้งเธอไปนะครับ และยิ่งตอนนะครับที่ตัวเธอได้เจอกับทาเคมิจิอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวเธอเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกนะครับ โกรธมากขนาดที่จะให้อภัยไม่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับ เธอเนี่ยเป็นที่ที่สบายใจนะครับของทาเคมิจิจริงๆนะครับผม แล้วก็ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสาวในฝันเลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ ตัวเธอเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเธอจะไม่ได้ยืนอยู่หลังนะครับแล้วก็ไม่ได้ยืนอยู่หน้านะครับแต่ว่าเธอเนี่ยจะยืนอยู่ข้างๆคุณนะครับผมเอาละครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของทาจิบานะ ฮินาตะนะครับนางเอกของเรื่องโตเกียว รีเวนเจอร์นะครับผมถ้าใครนะครับฟังแล้วชอบยังไงนะครับก็กดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก่อนจากกันนะครับคลิปแนะนำนะครับผมก็ มีคลิปที่น่าสนใจเยอะนะครับถ้าใครชอบคลิปไหนนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ฟังจนจบนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม